Good morning เสียงเจ้าเจ้าเสียงดีเสียงใส ด้วยมะนาวจากสวน ผิวผิวไม่สวยแต่หอมหอมมะนาว บี โอ นะคะ บางคนบอกว่าถามวิวีบอกว่าไม่มีเวลา ออกกำลังกายไม่มีเวลาลดหุ่นทำยังไงหุ่นถึงจะดี อยากรีดไขมัน สูตรนี้ค่ะบอกเลย หาของง่ายๆ ทั้งทำกับข้าว ก็ กาแฟดำมะนาวหนึ่งแก้ว รีดทุกส่วนค่ะไขมันต้นแขนหน้าท้อง ใครอยากหุ่นดีก็ลองทำดูนะคะ กาแฟดำ มะนาวเก็บจากสวน หอมหอมสูตรนี้ เคล็ดลับแต่ไม่ต้องลับหรอกค่ะบอกกัน หุ่นสุขภาพดีต้อง มะนาวนี้เขาจะมี วิตามินซีสูงที่สุดนะคะ บางคน แล้วก็ใช้แทนยาสีฟันอย่างไร วิวิยาสีฟันเพราะว่าเรา ทานอาหาร ใช่ไหมคะ ข้ามหินปูน จะจับ เป็นก้อนๆหั่นมะนาว เปลือกมะนาว ก้นมะนาวไม่ต้องทิ้ง ทาทาวงแขนก็ วงแขน ขาวนะคะ ยกแขนขึ้นจะได้มั่นใจ มากมายก่ายกองนะคะ แล้วก็ มะนาวเปลือกมะนาวที่เหลืออมไว้ใน อมไว้ในฟัน ฟันก็จะ คาบล้าง กินปลาคาบหินปูนนะคะ หินปูนจะไม่ได้เกาะ ทำให้ปาก หอมด้วยกลิ่นมะนาว เวลาเราจะคุยกับคนเพราะว่าเรากินอาหารรสจัดใช่ไหม วิกินส้มตำปลาแดกปลาอย่างเงี้ย <laughs> อาหารไทยมันรสจัด นะคะ ไอเดียดีดีลดหุ่นด้วยกาแฟดำมะนาว ทำเลยค่ะ ทำเลยดื่มเลย รีด ดีท็อก รีดวิ่งเข้าห้องน้ำเลยภายในห้านาที ก็ถึงว่า ได้ผล รวดเร็วทันใจ กาแฟดำมะนาว นะจ๊ะ ลองทำดูค่ะเพื่อนๆ ใคร อยาก ได้วิตามิน สูงในร่างกายนะคะ กลืนด้วย <laughs> อยากกินมะนาว แก้หวัดแก้ไอชุ่มคอชื่นใจหน้าหนาวแล้ว วิวิต้องดื่มน้ำมะนาว เอาดื่มสดๆดื่มน้ำมะนาวก็ มะนาวปั่นก็สดชื่นนะคะ มากมายค่ะ สุดที่จะบรรยาย ทำเลย